ครับ
ไปมาแล้วแล้วจะไปมาอีกซื้อขายจริงราคาเป็นธรรมเป็นกันเองมากๆผมการันตีครับโอ้ขอบพระคุ้ณค่ะพี่สมชาย
ได้เดินทางครับ โอ พี่ไม่ต้องไปการันตีผมหรอกเชื่อผม นะแต่ก็ขอบคุณนะที่พี่การันตีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญน่ะ ผมว่าเป็นอย่างนี้นะพี่นะคือสิ่งที่สำคัญน่ะบางที ในใจเขาอาจจะคิดแสนหนึ่งก็ได้แต่ราคาตลาดมันจะสามหมื่นก็ได้ บางทีความเที่ยงธรรมหรือว่าความเข้าใจของเรามันอาจจะแค่สามหมื่นก็ได้เนาะ ยังไม่นิยมนะครับนะครับ มันมันมีเคสหนึ่งเล่าให้ฟังสนุกสนุก <coughs> ซึ่งเกิดขึ้นกับผมนะ มันจะจะเรียกความโชคดีได้ไหม ก็มีพระอยู่องค์หนึ่งนะผมเองอ่ะไม่ได้ซื้อมานานสมัยก่อนน่ะก็ก็ก็คิดว่า เออเราน่าจะขายได้หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะแต่เราก็ไม่ได้ซื้อมานาน เราก็ต่อเขาไปสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะแต่ไม่ได้ซื้อมาเป็นสิบปีนะ ลูกค้าก็ไม่ขายเอาแปดหมื่น นะ ผมว่าเออก็ดีเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้หรือเปล่าต่อไปแล้วด้วยนะสี่หมื่น นะ ก็ไม่ได้ซื้อ พี่เขาก็หายไปสักพักหนึ่งก็ ผมก็ไปกดดูในในในสื่อ นั่นนะให้น้องปันกด ดู เขามีตั้งขายกันอยู่ประมาณแปดพันก็ยังมี คือพระบางอย่างอ่ะเราก็ไม่ได้รู้หมดนะแล้วจะเป็นความโชคดีได้ไหม นะแล้ว พระใหญ่ๆพี่เขาจะมาขายให้ห้าหมื่นนะผมก็บอกเออผมขออนุญาตไม่ได้ซื้อนะ มันก็เป็นจะเป็นโชคดีหรือจะเป็น นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเองผมก็เออก็ก็ก็ยังมีนะซึ่งในอินเทอร์เน็ตมีหลายองค์องค์หนึ่งประมาณ แปดพันหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็มีนะก็ เนี่ยบางทีมันก็ ผมถึงบอกว่า นะอะไรมันก็ความคิดการอ่านบางทีแต่ถ้าเกิดขายผมตรงนี้เลยนะจบราคาผมต้องซื้อนะอันนี้คือตัวผม นะนะครับ